โอเค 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 ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Sqube Darkness นะครับผม ไม่รู้ออกเสียงถูกไหมนะ SQ เนี่ย เกมนี้เป็นเกมเจ้าบล็อกสี่เหลี่ยมที่ต้องหาทางหนี ห้ามโดน เดี๋ยวตาย บล็อกสี่เหลี่ยมฮึบ เฮ้ยแอบ เจอพวกนี้แอบทันที เราก็ไปได้ โอ้โห อ้ามัน เอ้าทำไมด่านไม่เหมือนเดิม อยู่ดีๆด่านก็ไม่เหมือนเดิม ฮึบ อันนี้ต้องคืนนี้ต้องคืนนี้ฮึบ ฮึบ ฮึบ เออ เฮ้ยตอน ไป ว้า โดดแล้วนะ เมทริกอ๋อทำให้ทุกอย่างช้าลง ไม่คุ้มค่าเท่าไหร่ โอเค โอ้โหด่านนี้แก โอเคผ่าน ปึ๊บปุ๊บปึ๊บปุ๊บปุ๊บไอตัวนี้แก้ว ปึ๊บอ้า กดโดดไม่ทันเอาไว้ โอ้ ไปแล้ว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 เจ้าบล็อกสี่เหลี่ยมวันนี้ต้องผ่าน โอ้ ไปนะครับพี่ผมขอร้อง เฮ้ย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปที่อื่นนั่นแหละ สวย สองตัว ให้ตายเถิดซาร่า โห เฮ้ย มันจะไม่ลบยังไงล่ะทีเดียวโอ้ยอะไรอะ SQ Bird คืออะไรลองดิ คืออะไรไม่รู้ เฮ้ยอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ เช่นเคยถ้ามีเสียงรบกวน ขออภัยด้วยคลิปที่แล้วลืมบอกเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเร็ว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  จะบล็อกสี่เหลี่ยมวันนี้นายจะออกได้ไหมเนี่ย ผมมีตัวนี้อยู่อึ๊บ อึ๊บ โคตรเซียนบอกเลย ไป ไอ้นี่คง อะ โอเคได้อยู่ โดนเฉยเลยโอ้โหเกือบถึงแล้วโอ้โหนิดเดียวเอง ไม่ได้แอมไม่ได้แอม ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วไปเถอะ โอ้โหขอร้องไปเถอะ โอ้ฟัก อุ้ย คือกระโดดแล้วนะ มีใครสนใจเกม The Baby in Yellow มั่ง ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู The Baby in Yellow ในมือถือ ไม่นะไม่ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย ไม่มีอะไรไปที่อื่นไปที่อื่นนั่นแหละ ฮึบ ฮึบ ว้าวว้าวว้าวมีตัวนี้อีกแล้วว่ะ ฮึบ ไม่ไหวแล้วช่วยด้วยครับผมไม่ไหวแล้วครับ เกมอะไรเนี่ยเล่นโคตรยากเลยโอ้โห เฮ้ย กูก็ โดยนี่อยู่ดี หลุดคำหยาบเยอะมากเลย โอ้ตกใจโอ้มาแล้ว อย่าส่งนี่นารักไปที่อื่นแน่ยังจะวนกลับไปอีกให้ไปตรงนู้น ไอ้นี่นี่ โอ้กลับปัด โอ้ยนี่อ่ะฮึบ ฮึบ โธ่กระจอก ซ่อน ไม่มี ก็บ่อยเกินนะหมา โอ้ยตัวนี้แก้วโอ้ยมันมีตัวนั้นอยู่จะไปยังไงเนี่ย ไม่มีตัวนี้อยู่อ่ะ มาถึงแค่ตรงนั้น เฮ้ย ไม่ อย่ายิงอย่ายิงไม่เอาไม่เอาโอเคโอเคโอเคขอบคุณขอบคุณ อายุก็มา คือ โอ้ยกูจอนไม่ได้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่มีอะไรครับไม่ที่อื่นนั่นแหละ อึ๊บ อึ๊บ อย่ากลับมานะ ซ่อนทัน โดดก็โดดแล้วนะ โอ้โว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 ้ โอ้ ไปเถอะขอร้อง อย่าอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรนายดูผิดนายมันตามมั่ว กระโดดแล้วอ่ะกระโดดแล้วอ่ะกระโดดแล้วอ่ะ มันก็ดูในโฆษณาเหมือนไม่ค่อยเล่นยากเลยทำไมผมมาเล่นเองทำไมมันยากถึงเหลือเกิน รู้สึกยากยาก โอเคไปละเจอกัน ไม่ไหวแล้วเจอกันเถอะ